หลุดเก่ง
โอ้ อะไรไม่รู้ เดี๋ยว
เมนไปละปักหมุดให้เขา
เป็นไง
ไม่รู้ที่พี่กำลังเมนที่ชื่อเลย มาต่อกันค่ะทุกคน
เออ ต่อ
Facebook ชอบบงนะ
เออชอบพวกอยู่ๆก็ดีดออกแล้วก็แบบให้ ดาวน์โหลดหีแต่อะไรก็ไม่รู้
ใช่หรือมันต้องอัพเวอร์ชันวะ
อีดอก
อะไรอย่างงี้วะไม่รู้ว่ะ
หรอ อัพ iOS หรอไม่จำเป็นเราไม่อัพมันก็ไม่เป็นไรปะ
ไม่รู้ว่ะแต่ชอบเป็นแบบเนี้ย Facebook อะ
เอ อ
งงมากเลยอะ
อีดอกสล้วนแตก
สโลวัน
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ก็จะบอกว่าคือปัญหาน้ำท่วมมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ไม่มีใครอยากเจอหรอกเนาะมันก็นอกจากจะแบบว่า
ถูก
บ้านไฟไหม้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อุทกภัยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบน่ากลัวเหมือนกัน
อืม ใช่น่ากลัวทั้งคู่
อะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะนะคะ
ดีกว่า
ก็ นะคะ อะไรอ่ะ
ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะเราจะผ่านวิกฤตแบบนี้ ไปให้ได้นะคะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยไปอุดหนุนคิสึ
ใช่นี่ค่ะของเลย
<laughs> นะคะ
เคเซอร์
คิสึนะคะโสมบลูนะคะอย่าลืมนะคะโลชั่นที่ทำให้ผิวกระจ่างใสได้นะคะแล้วก็ซึมเร็วด้วยนะคะแล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากด้วยเหมาะสำหรับคนที่มีอาการแพ้ง่ายนะคะ
ซึมเร็วมาก คนแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ
ใช่
ตัวนี้เขาบอกเลยว่าเขาปรับสูตรถึงตั้ง6ครั้งกว่าจะได้ออกมาเป็นตัวนี้
แล้วก็โรงงานเขามาตรฐานเนาะ
ใช่
ใช่แล้วก็แห้งไวซึมไวนะคะทาเช้าทาเย็นก่อนนอนนั่นนี่
ตัวนี้จะ ใช่ ตัวนี้มันจะทำให้เราดูผิวกระจ่างใสภายใน14วันนะคะ
ในราคาเพียงแค่ 290 บาทนะคะนี่
90 บาทนะคะ
ก็บอกเลยว่าอ่อนโยนแถมหอมมันอ่อนติดผิวอีกด้วย
เน็ต9บาทตียายใช่เน็ต9บาท ตามนั้นเลย
ก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่เรียกว่าเป็น item ผิวขาวของสาวขี้แพ้
ใช
นี่คอนเซ่ปต์นาง
ใช่
นะคอนเซปต์นางแล้วก็อย่าลืมลองเข้าไปดูนะนางดูได้ว่านางเนี่ยอายุ42จริงนะ
แตง
จริงแต่ว่านางแบบ นี่ พี่ปุ๊ก นี่อายุ42
นี่คือ TikTok ของนาง
ใช่แต่ว่ายัง
คนติดตามเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่แต่ยังเป็นคนที่ยังแบบว่าผิวเหมือนเด็กอยู่ยังดูแบบเนี่ยอายุ
เหมือนเด็ก
ใครจะเชื่อล่ะเนาะคนสมัยนี้เขาก็ดูแล
ถูก ดูแลกันทั้งนั้นแหละ
แล้วด้วยความที่มันมีผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาเยอะเนาะสมัยเนี้ยมันก็ทำให้คนแบบอายุมากแค่ไหนเพราะอย่างเราสองคนเนี่ยเราอายุ300กว่าปีแล้วนะ
อืม อืม จริง ใช่ใช่
แต่ก็ยังดูไม่ถึง
300 กว่าปี ยังไม่ถึง
นะคะ
นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้เมืองมันยังปิดอยู่ เราหาอะไรที่แบบมาบำรุงตัวเอง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการทาผิว ไม่ว่าจะเป็นการกินของดีๆต่างๆ ไม่ว่าจะ
ใช่ค่ะ
ใช้ครีมทาผิวตัวนี้ เวลาเมืองเปิด เราจะได้ออร่าออกไปแบบเฉิดฉายไงคะ
จริงเราได้ออกไปแบบว่า
เออ
โลดแล่นเนอะพร้อมกับความสวยจริงๆแล้วจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยคือการที่เมืองปิดอ่ะมันก็ทำให้เราดูแลสุขภาพด้วยเนอะ
รถแล่น เออ ถูก
แบบเอาได้นอนพักผ่อนมากเพียงพอดื่ม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยทาครีมก็หากิจกรรมอะไรทำกันไปนะคะ
ใช ใช่
พอเวลาเมืองเปิดเนี้ยเมืองนอกเราสามารถออกไปข้างนอกประเทศได้เราก็จะแบบว่า
ใช่
แจกความสดใสให้กับชาวต่างชาติได้หันมามองเราว่า
ใช่ใช่
คนไทยมีดีค่ะ
ใช่ แต่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อดีนะ แต่ว่ามันก็คือแบบ
ใช่มันไม่ใช่ข้อดีแต่ว่าเราต้องหาอะไรทำ
มันไม่ใช่ข้อดี จะใช่เราต้องหาอะไรทำ
เพื่อให้เราไม่ฟุ้งซ่าน
ใช่เพื่อให้เราไม่ฟุ้งซ่านหรือ
นึกออกไหม
ทำให้เรามีกินด้วยอ่ะก็ทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ทำงานที่บ้านเนาะก็ไม่ได้ออกไปไหน
ค่ะ ใช
เอ่อ
มันไม่มีอะไรดีหรอกค่ะถ้าเกิดแบบ
เออ โลกแบบนี้มันไม่มีอะไรดีหรอกอืม
โลกแบบนี้ไม่มีอะไรดีหรอกค่ะ แต่ว่าเราจะจัดการกับตัวเองยังไงให้แบบว่าเนาะอยู่บ้านอยู่อะไรทา
ใช่ ใช่ ใช่
ผิวไปอะไรไปเนาะ
ถูก
นั่นนี่มันก็ทำให้เราแบบ กลับมามีผิวสวยงามสุขภาพดีนั่นนี่
อืม ใช่
นะคะ
นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ในราคา
290 บาทนะคะคิสึนะคะ
290 บา ทคิส นะจ๊ะ มีทิ้งลิงก์แล้วก็ IG ไว้ให้แล้วตรงใต้คอมเมนต์ตรงนี้นะคะ
ชีมีไลน์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็สามารถจิ้ม
จิ้มไปได้เลย
เขาไปซื้อหามาใช้กันได้เลยแล้วจะรู้ว่าที่เราพูดเนี่ยจริงไหมเพราะว่ามันซึมเร็วมันแห้งเร็วจริงไหม
เออ ว่าเราพูดจริงไหม มันแห้งจริง ลอง เอาลองมาสักหลอดหนึ่งก็ได้ถ้าเธอไม่มั่นใจในตัวเราสองคนนะคะ
เออ ใช่
ถามว่าฉันพวกจะเลือกของไหมฉันเลือกนะ
เลือก
<laughs> พวกฉันเลือกนะเลือกแบรนด์ด้วย
เพราะว่าทุกครั้งที่มีคนมาอย่างเงี้ยเราจะบอกว่าสินค้าคืออะไรอะคะ
อะไรที่จะ สินค้าคืออะไรคือเราจะถามตลอดว่าสินค้าคืออะไรคะหรือ
ขอถามก่อน แล้วเราชอบใช้หน้างาน
ถูก ดี
ถ้าสังเกตดีเราจะไม่ใช้มาก่อนนะ
ถูก
เราจะใช้หน้างานเลย
เราจะแกะตรงหน้างานเลยเราจะบอกว่าดี
เราจะแกะตรงหน้างานเลยว่าดีไม่ดีก็จะบอกตรงนี้เลย
ดีใช่ ความรู้สึกมันเป็นยังไง ก็จะบอกความรู้สึกตรงนั้น
ใช่นะคะ
จะไม่ค่อยได้ฟังบีฟเท่าไหร่นะคะ
ไม่ค่อยฟังบีฟ
ไม่ค่อยฟังบีฟเท่าไหร่
เพราะว่า อยากลองหน้างานเลยอยากให้มันรู้ไปเลยว่าเป็นยังไง
อย่าลองหน้างานเลยใช่
นะคะ
และเป็นคนที่เลือกด้วย แบรนด์ไหนที่เรารู้สึกว่า
ครีมทาอะไรคะยายก็ทาตัว
ครีมทาผิว
ทาผิวได้หมดเลย
มันจะแห้งเร็วมาก เนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีม่วงพาสเทล
สีน่ารักเนาะ
สีน่ารักมาก
หอมด้วย
เ
เนาะ
นี่ย สีม่วงพาสเทล น่ารักมาก กลิ่นหอมแบบหอมหอมผ่อนคลาย
หอมบลูอ่ะเขาถึงเรียกว่าโสมบลูไง กลิ่นมันเป็นแบบบลูเบอร์รี่หอมๆอ่ะ
คนเกาหลีเขาจะอินกับพวกโสมมาก เพราะว่ามันจะทำให้ดูอ่อนเยาว์ดูแบบกระจ่างใส
หอมอะ หอมอะแล้วที่สำคัญก็คือมันแห้งเร็วมากจริงๆเนาะเหมือนที่เราทดสอบให้ดูเมื่อกี้ว่า
แห้งเร็วมาก
เธอลองฟังเสียงผิวเวลามันแห้งอะ
เออ
เห็นปะ
มันจะไม่มีแบบเป็นแบบเนอะเออ
คือมันไม่เหนอะมันไม่อะไรเลยเนี่ย คือมันแห้งเลยเพราะว่าฉันสองคนเป็นคนไม่ชอบทาครีม
ใช่ ใช่สองคนนี้ไม่ชอบทาครีมไม่ชอบมาก
ไม่ชอบเพราะรำคาญมันแบบเหนอะรู้สึกมันเหมือนยังลื่นๆอยู่เหมือนไม่ได้อาบน้ำอ่ะ
ไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะ มัน เออ มันไม่ได้อาบน้ำมันเหนียวมันเหมือนระหว่างวันถ้าแบบเราเหนียวตัวแม่
ค่ะ
มันก็ไม่อยากทำอะไรเหมือนออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่อยากออกไปเพราะว่ามันแบบ
ไม่เพราะว่าต้องบอกว่าอากาศเมืองไทยอ่ะ
เออ
มันร้อนมากมันทำให้เราอ่ะเป็นคนขี้ร้อนนึกออกปะแล้วพอมันร้อนปุ๊บเหงื่อออกปุ๊บมันโดนตรงเนี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะแต่ถ้าเกิดว่า
ถูก ถูก ติดวงติดวิกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหนอะไปหมด
ใช่ แต่ถ้ามันซึมแล้วอ่ะซึมเข้าผิวแล้วอ่ะ
เออ
นั่นเท่ากับว่ามันโอเคกับผิวเราแล้วมันเข้าไปในร่างกายแล้วเราก็จะเหมือนผิวปกติเลยเราก็มีการบำรุงในผิวไปด้วย
ถูก ถูก ใช
กับ่แสงแดดกับอะไรที่แบบว่าเป็นเหงื่อเป็นอะไรมันก็จะทำให้ไม่เกิดความเหนียวเหนอะหนะติดผิวในแต่ละวันค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ซื้อได้ที่ไหนคะได้ตามที่พิกัด IG คิสุนี่นะคะสกินแคร์ข้างล่างได้เลยแล้วก็ไลน์ข้างล่างเนี่ยก็ได้ลงไว้ให้หมดแล้วที่ปักหมุด่นะ
ใช่ ใช ลองกดสั่งซื้อดูนะคะ
290 บาทเองนะคะนี่นะคะคิสุนะคะน่ารักมาก
นี่ น่ารักมากพกพาไปไหนได้นี่ใส่กระเป๋า นี่
ใช่
ใส่กระเป๋าจบนี่
สามารถทาได้เลย
กระเป๋าเล็กๆได้เลย
นะคะตอนเช้าก่อนไปทำงานแล้วก็ตอนเย็นหลังจากการกลับมาจากการทำงานเนาะแล้วก็มาดูแลผิวพรรณกัน
ใช่ ใช่
ทาก่อนนอนไปเลยค่ะ
ก่อนนอนอ่ะเออ
เยี่ยว จริงฉันชอบนะกับการบำรุงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ารอบเดียวก่อนนอนแล้วแบบ
นอน เออแล้วตื่นมาเราจะรู้สึกว่าอุ้ยเราสวย
เรารู้สึกแบบ
เราจะรู้สึกสวย
เรารู้สึกแบบอุ๊ยเมื่อคืนกินอะไรไปนะ
อุ้ยอุ้ยน้ำคว่ำ
เมื่อคืนกินอะไรไปนะวันนี้แบบทาอะไรไปนะอะไรอย่างเงี้ยตื่นเช้ามาก็จะแบบอุ๊ย
เออ สวย
รู้สึกแบบสะพรึงรู้สึกแบบ
รู้สึก รู้สึกสวยรู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำหรือกินหรือทาไปอย่างเงี้ย
ถูกต้องเลยค่ะยังไงก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเงี้ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเหมือนเดิมนะคะกั่บคิดสุสกินแคร์ตัวนี้นะคะ
ใช่ ใช นะจ๊ะ
แล้วก็290 บาทค่ะสามารถหาซื้อได้ตามที่เราปักหมุดไว้ในพิกัด IG แล้วก็ไลน์ข้างล่างนี้เลยนะคะ
เออ เออ
ใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะ290 บาทเองค่ะ นะคะยังไงวันนี้เราสองคนก็
ต้องขอกลับลาไปก่อน
ใช่เดี๋ยวเราต้องไปทำงานกันต่อ
เราจะต้องไปทำงานกันต่ออีกที่หนึ่งนะคะ
นะคะ เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ประสบภัยน้ำท่วมช่วงฝนตกด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ ใช่ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับคนที่เก็บผ้าไม่ทันด้วยนะคะเพราะว่าอีดอกกูก็คือคนหนึ่งในนั้นนะคะ
เออจริง ใช่ เห็นอับหมดแล้วผ้าเช็ดตัว
<laughs> ยังไงเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะคำไหนพูดไม่เหมาะสมก็ขอโทษด้วยนะคะ
เออ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะ
ก็หยอกๆเล่นๆกันเนาะบ๊ายบายมา
ใช่